พี่นนท์กับน้องลิณ Channel โอ้พี่นนท์ มาแล้วมาแล้ว พี่นนท์กับรถสีชมพู โอ้ เราเช่าได้ที่หน้าสวนรถไฟนะครับ ตัวนี้ค่าเช่าสิบบาทเท่านั้น อ้าวเหรอโอ้พ่อจำผิดแน่เลยยี่สิบบาท ไป นี่เดี๋ยววันนี้เราไปเลี้ยงกระรอกกันนะครับ เราเจอกระรอกแล้วพี่นนท์หนึ่งตัวอยู่ด้านนี้ แล้วถั่วอยู่ไหนถั่วอยู่ไหนนี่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  เร็ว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 
โอ้เห็นไหมที่ลมมันพัด
โอ้ เจอกระรอกแล้ว โอ้นี่นี่นี่อ่ะขอจะปูขอจะปู โอ้ ตรงไหนนะเราจะมีกระรอกอีกไหมตรงโน้นนะตรงโน้นมีอยู่นะ เฮ้ยทุกคน เราเจอแล้วไปกับน้องลินนะน้องลินจะไปเลี้ยงกระรอกเจ้าตัวนี้กัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเขาจะลงมาหรือเปล่านะ เขาก็ยังมีความกลัวๆอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมสวยด้วยตัวเนี้ยมีสีขาวด้วยน่าจะเป็นกระรอกสามสีแหละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องลินเห็นแล้วน้องลินเห็นแล้วมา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 แล้ว โอ้ ชึบ อ้าว อาหารของกระรอกพวกนี้มันก็จะเป็นเมล็ดถั่วต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะเอาถั่วต้มมาให้กระรอกเขา อืมด้านหน้าเขาจะมีถั่วขายอยู่นะฮะ ดูสิน้องลินจะเลี้ยงกระรอกได้ไหมมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วเจ้ากระรอกน้อยโอ้โหไปแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหวันนี้ได้กินเยอะเลยนะเนี่ยเราเจออีกแล้ว เห็นไหมทุกคนมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วพี่นนท์เร็วเร็วเห็นกระรอกไหมไปเอาถั่วที่แม่แล้วเร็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 ว เร็ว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 นี่สวยด้วยสวยด้วยเร็วเร็ว โอ้ ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวย มาแล้วมาแล้วน้องลินน้องลิน ยื่นเลยยื่นเลย โอ้โหกลัวกลัวกลัว ดูถั่วดูถั่วดูถั่ว โอ้ยมาแล้ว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  เอาไปเลยเอาไปแล้วโหเร็วมาก <laughs> ไปไปพี่นนท์ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาทานไปแล้วลูก ไป <laughs>
น้องลินน่าจะจับแน่นไป
มีมีอีกเยอะเลยเนี่ยกระรอกในนี้มีอีกเยอะเลยนะ
น้องลินน่าจะจับแน่นไปหน่อยเขาคาบไปไม่
โอ้
ไม่ต้องเสียใจมีเยอะ
มีเยอะใช่ไหม
มีเยอะ
เนาะไม่ต้องเสียใจเนาะ
อืม มีกระรอกเยอะ
ไปเราไปตามหากระรอกกันดีกว่า
หาน้อง
โอ้ เอ๊ตัวนี้เร็วมากเลย โหนี่เต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย แม่ใหม่แม่ใหม่มาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ชูมือดิชูมือดิ อร่อยเลยพี่นนท์อ่ะกินถั่วไหนเอามาให้กระรอกไม่ใช่เหรอ
กระรอกตัวใหญ่อะกระรอกกระรอกเอากระรอกตัวใหญ่
<laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้อร่อยอร่อยอร่อย คนชูก็ชูไปนะครับ ส่วนกระรอกมันก็ยังไม่ยอมลงมา ไหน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  นี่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 โอ้ยมาแล้วจริงด้วย ไปเร็วเร็วพี่นนท์เร็ว พี่นนท์แล้วครับพี่นนท์
โน้นน่ะโน้นแม่กระรอกมาหาน้อง
ไปแล้ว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 โอ้โหสวยด้วยโอ้ กินเก่งมากกระรอก อ่าพี่นนท์เลี้ยงกาเลี้ยงกา อ่าโยนให้กาเลยลูกเออโห กระรอกมันไม่ค่อยกินใช่ไหมเราเลี้ยงกาแทนก็ได้เนาะ เฮ้ย กางับเร็วอยู่นะเนี่ยพี่นนท์แกะให้กาด้วยเอาเอาเม็ดให้เขาสิลูก โอ้ อยู่ไกลๆนะลูก โอ้โดดให้ด้วยโดดโดดมารอเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเราต้องชูให้กระรอกเห็นนะครับว่าเรามีอาหารนะเพราะว่าอย่างบางทีนี่มาอีกแล้วอย่างบางทีมนุษย์เดินไป เขาก็จะตกใจนะเราก็ต้องชูว่าเรามีอาหารให้เขานะครับเพื่อนๆ โอ้เก่งมากเลยพี่ลิน พี่กระรอกเห็นน้องลินไหมเนี่ย ฮะ อยู่ไหนนะ พี่กระรอกอยู่ไหนนะ ถ้าเราเสียงดังเขาจะตกใจนะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ สวยด้วย โอ้โห นี่วันนี้น้องลินให้เองเลยนะมาแล้ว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 เร็ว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  ใกล้มากเลยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ อุโมงค์อะไรอะคะโอ้น้องลินแม่ไปด้วยได้ไหม แม่ไปด้วยได้ไหมคะ โอ้ เอ๋ โอ้ ว้า ชนกันจนได้ เล่นได้เหรอลูก
ใช่สิ
อ่าไหนลองดูสิ
ไม่ได้เนี่ยมันถูกลงไปอ่ะ
อ่าแล้วแม่
ทำไมอุ้มให้หน่อยดิ
<laughs> ไหนพี่นนท์เจออะไร หู
กิ้งกือ
กิ้งกือหูกิ้งกือตัวใหญ่มาก
กิ้งกือร้อยขาเนี่ยใส่รอง้เท้าเลยสามวันน่ะ
โอ โหระวังนะน้องลิน
เท้าไม่เจ็บเลย
ระวังนะคะเราจะไม่เข้าใกล้มันนะ เนี่ยเราเจอกิ้งกือยักษ์แล้วนะทุกคนโอ้โห
โห ตัวใหญ่มากเลยลิน
โอ้โหลินจ๋า
โอ้ยน้องลินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูดิดูดิดูเท่านิ้วพ่อเลยอะตัวเท่านิ้วพ่อเลย ลินเห็นไหมขามันเยอะมากเลยนะ
เราต้องห้ามจับนะ
รู้เปล่า
กลัวไหมคะลูก
โอ้
กันนะ
อะไรนะ
ใกล้
ตกใจนะ
อย่าใกล้นะ อย่าไปใกล้นะ
ตกใจไหมคะ
ใกล้
ฮะ ตัวใหญ่ไหมคะ
ใกล้
กลัวไหมคะ
กวง
กลัวค่ะ เป็นไงบ้างคะลูก เจอกระรอกไหมคะ
ตัว
เจอกระรอกไหม
ตัว
กลัวเหรอคะ โอ้นั่นไงนั่นไงเจอกระรอกแล้วลูก เห็นเปล่าน้องลินเห็นไหม
เห็น
เห็นค่ะ ไปเอาอาหารไปให้กระรอกไป ยื่นมือไปหรอก ยื่นมือไป <laughs> เก่งมากค่ะ ดีใจไหมคะลูก
ใจ
ดีใจค่ะ พี่นนท์
ยากินไปถุงแล้ว
นนท์สนุกไหมวันนี้สนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกไหม
จะวันฝังอ่ะ
เหรอ มาอีกไหมลูก
อ้อย
มาอีกไหมครับ
อ้อย
อ้อยเหรอ
โอเคป้าอ้อยวิ่งอยู่นะ น้องลินน้องลินสนุกไหมคะ
อ้อยบอกอ้อย เหลืออีกรอบนึง
น้องลินสนุกไหม สนุกมาอีกไหมคะ มาอีกนะคะ
มาอีกไหม มาไหม มามา
โอเค โอ้ สวยมาก กา กาเปลี่ยนสี
สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ
อืม
เปลี่ยนสีตามต้นไม้
เปลี่ยนตามต้นไม้อะใช่ไหม
เปลี่ยนตามสภาพแวดล้อม
มันเปลี่ยนจริงๆนะเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนอะ <laughs> แปลกเว้ย
เหรอ ถ้าอยู่ใกล้สีอะไรมันก็จะเปลี่ยนตามสี
ตอนแรกฝั่งนู้นอะมันเข้มกว่านี้อีก
นั่นไงตัวนึงอยู่ตรงนู้น โอ้น้องลินเปิดกระโปรงไหม <laughs> อย่านะลูก
หัวเราะ
ไป